สวัสดีครับ กระผมนายเตชิตตระกูลธงชัย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า
และกระผมนายธิติกรเสสารนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในการแสดงดนตรีในวันนี้ครับ
สำหรับบทเพลงที่ทุกท่านได้รับชมและรับฟังไปเมื่อสักครู่บรรเลงโดยวงดนตรีเด็กเล็ก และวงดนตรีร่วมสมัยเด็กเล็กวชิราวุธวิทยาลัย ซึ่งเป็นวงดนตรีที่มารวมกันเฉพาะกิจ เนื่องในพิธีเปิดการแสดงแข่งขันการแสดงความสามารถเรียนรู้พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ
โดยนักดนตรีวงดนตรีร่วมสมัยเด็กเล็กเป็นนักเรียนวชิราวุธวิทยาลัยที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับซึ่งบทเพลงที่วชิราวุธวิทยาลัยจะขอนำเสนอในวันนี้คือบทเพลงที่มีความไพเราะจำนวนทั้งหมดห้าบทเพลงครับได้แก่เพลงเขมรละอองค์เพลงต้อยตะลิ่งเพลงความรัก เพลงเกียรติศักดิ์ทหารเสือและเพลงพระหน่อนาคครับ
ซึ่งบทเพลงที่ทุกท่านได้รับฟังไปเมื่อสักครู่นี้ คือบทเพลงเขมรละอองค์และเพลงต้อยตะลิ่งครับ โดยเพลงเขมรละอองค์เป็นเพลงที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงนำบทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หกเรื่องพระร่วงตอนพระเจ้าประทุมสุริยวงศ์สั่งพระยาเดโชให้ไปจับพระร่วงมาทำเป็นเนื้อร้องโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชการกรมปี่พาทย์หลวงต่อเพลงและบรรเลงถวายที่พระที่นั่งอัมพรสถานณพิธีเปิดโรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมกรุงวันที่สองกรกฎาคมปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ครับ
และเพลงต้อยตะลิ่งเป็นเพลงอัตราจังหวะสองชั้นสำหรับบทร้องที่นำมาบรรเลงและขับร้องในวันนี้เป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจากเรื่องหนามยอกเอาหนามบ่งครับ
ลำดับต่อไปเพลงที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้มีชื่อเพลงว่าความรักโดยบทเพลงนี้นำคำร้องมาจากบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเรื่องเวนิสวานิชครับซึ่งเป็นตอนที่วงดนตรีบรรเลงและขับร้องขณะที่ปัสสานิโยกำลังพิจารณาหีบเสี่ยงทายทั้งสามใบของนางปอเซียว่าถ้าผู้ใดเลือกได้หีบใบที่มีรูปนางปอเซียผู้นั้นจะได้เป็นคู่ครองของนางครับขอเชิญรับชมและรับฟังครับ
ความเอ่ย ความรัก เริ่มสมัคร ฉันต้น หนไหน เริ่มเพาะ เหมาะกลางวางหัวใจ หรือเริ่มในสมอง ตรองจนดี แรกจะเกิด เป็นเช่นไหน ใครรู้บ้าง อยากรามตอบสำนวนให้ควรที่ ใครถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงละดี ผู้ใดมี คำตอบขอบใจเอ่ย ความเอ่ย ความ รัก เริ่มสมัคร ฉันต้น หนไหน เริ่มเพาะ เหมาะกลางวางหัวใจ หรือเริ่มในสมอง ตรองจนดี แรกจะเกิด เป็นเช่นไหน ใครรู้บ้าง อย่าอำพรางตอบสำนวนให้ถ้วนที ใครถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงพระดี ผู้ให้นี้ คำตอบขอบใจเอ่ย